เอาละครับมาต่อกันถึงเรื่องของ ฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ในงาน PDPA for Recruitment นะครับซึ่งก็เป็น EP ที่ 4 ในชุดที่คุยให้ฟังถึงเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกับการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรนะครับในตอนก่อนหน้าเนี่ยก็คุยให้ฟังไปถึงเรื่องของวัตถุประสงค์ที่เราใช้สำหรับการ สรรหาและคัดเลือกบุคลากรนะครับมันก็จะมีวัตถุประสงค์ในการสมัครงานนั่นแหละนะครับ แล้วจะอ้างฐานใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับงานสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ยก็แนะนำให้ติดตามใน EP ก่อนหน้าสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับใน EP นี้ก็จะมาว่ากันต่อก็จะมีวัตถุประสงค์อีกแบบหนึ่งนะครับที่บอกว่าเป็นวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานและการบรรจุบุคลากรเข้าทำงานก็จะมีกิจกรรมงานอย่างเช่นการตรวจ ร่างกายก่อนเข้าทำงานนะครับการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนอย่างเงี้ยนะครับการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม หรือแม้แต่การเข้าทำสัญญาจ้าง และการเข้าทำสัญญาของผู้ค้ำประกันการทำงานนะครับก็จะอยู่ในวัตถุประสงค์ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราอ้างฐานการประมวลผลข้อมูลอะไรบ้างล่ะ ฐานแรกก็คือฐานสัญญาหรือการปฏิบัติตามสัญญาครับก็จะใช้ฐานนี้สำหรับการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ของตัวของผู้สมัครงานเนี่ยนะครับสำหรับการเข้าทำสัญญาจ้างนะครับหรือสัญญาอื่นใดที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องจากสัญญาจ้างก็ขึ้นอยู่กับว่าเขามีสถานะเป็นบุคลากรของเราหรือมีสถานะเป็นผู้สมัครงานอยู่ตอนนี้นะฮะ ตลอดจนดำเนินการใดๆก็แล้วแต่ที่จำเป็นก่อนที่จะเข้าทำสัญญาดังกล่าว ถ้าเป็นกรณีของผู้ค้ำประกันก็จะเป็นการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ค้ำประกัน เพื่อการเข้าทำสัญญาค้ำประกันซึ่งตัวผู้ค้ำประกันเนี่ยเขาเป็นคู่สัญญาของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มีฐานประโยชน์อันชอบธรรมหรือว่า legitimate interest นะครับสำหรับกรณีที่ เราทำการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของตัวผู้สมัครงานนะครับสำหรับการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติของผู้สมัครงานถ้าเป็นบุคลากรเราก็จะใช้สำหรับวัตถุประสงค์อันเดียวกันนะครับแล้วก็เพื่อที่จะบรรจุบุคลากรเข้าทำงานในตำแหน่งที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ก็จะมีกรณีที่จะต้องเป็นการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวอะเนาะของตัวผู้สมัครงานเช่นการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลสุขภาพข้อมูลชีวภาพซึ่งตรงนี้จะกระทำโดยต้องอาศัยความยินยอมที่ได้รับจากผู้สมัครงานจากตัวบุคลากรถ้าเรารับเข้ามาทำงานแล้วนั่นเองนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกรณีที่ ผู้บริหารขององค์กรก็ดีนะครับหรือว่ากรรมการขององค์กรก็ดีนะครับซึ่งจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พ.ศ. 2515 นะครับซึ่งจะต้องทำแบบฟอร์มทำเอกสารอะไรต่างๆเพื่อยื่นต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็เป็นกรณีที่เราจะสามารถอ้าง legal obligation หรือฐานการปฏิบัติตามกฎหมายได้นั่นเองนะครับ กับอีกเรื่องนึงเนาะซึ่งเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าเราจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะครับสำหรับการที่เราจะใช้เป็นฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับผู้สมัครงาน รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้สมัครงาน อันนี้โดยพื้นฐานแล้วเราก็จะใช้ฐานประโยชน์อันชอบธรรมสำหรับการประมวลผลในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่จำเป็นเพื่อประโยชน์อันชอบธรรมในการติดต่อสื่อสารกับผู้สมัครงานหรือแม้แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวของผู้สมัครงานนั่นเองนะครับ เช่น การติดต่อกับตัวผู้ค้ำประกันนะครับ การติดต่อกับบุคคลอ้างอิงของเขานะครับ เราก็สามารถใช้ฐานประโยชน์อันชอบธรรมได้ แต่ก็แนะนำว่า เนื่องจากเป็นการได้ข้อมูลส่วนบุคคลของ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ ไม่ได้มาจากตัวเขาโดยตรงนะฮะ ดังนั้นเราก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามมาตรา 25 ก็คือ นอกจากจะแจ้ง privacy notice ไปแล้วเนี่ยก็จะต้องขอความยินยอมนะครับ แต่ในกรณีแบบนี้คือในกฎหมายก็บอกไว้เนาะว่าจะใช้ประโยชน์อันชอบธรรมสำหรับการติดต่อสื่อสารคืออ้างอิงก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากัน เนื่องจากในวงเล็บ 2 ของมาตรา 25 ก็พูดเรื่องนี้ไว้ คือหรือสามารถใช้ ฐานทางกฎหมายอื่นที่อ้างอิงการปฏิบัตินะครับ แต่สำคัญมากเลยมันต้องไม่มีลักษณะเป็น sensitive data เพราะถ้าเป็น sensitive data ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้สมัครงาน หรือแม้แต่การติดต่อสื่อสารกับผู้สมัครงานในเรื่องแบบนี้นะครับ ก็จะ ต้องไปอาศัยความยินยอมเป็นตัวตั้งเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ การรับสมัครงาน ซึ่งเราจะต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานจำนวนมากเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากการที่เราจะต้องแยกแยะให้ชัดเจนว่าข้อมูลที่เราต้องการนั้นนะฮะเป็น general data หรือเป็น sensitive data ก็อย่าลืมเช่นเดียวกันว่า เราได้ข้อมูลมาจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง หรือว่าเราได้มาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงประกอบกันไปด้วยนะครับ มันก็จะมีผลเวลาที่เราจะพิจารณาฐานอ้างอิงนะครับหรือฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมายนี่แหละ เพราะถ้าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปก็จะใช้แนวหนึ่ง ข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data หรือข้อมูลอ่อนไหวก็จะใช้อีกแนวหนึ่งนั่นเองนะครับสำคัญคือตรงนี้แหละฮะต้องจำให้ได้สักนิดนึงนะครับว่า sensitive data เป็นยังไง แต่ถ้านอกเหนือจาก sensitive data ไปแล้วและมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะมันก็เป็น general data หรือข้อมูลอ่อนไหวนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมติดตามใน episode ต่อๆไปนะครับ ก็จะมีเรื่องอื่นๆ มาเล่าให้ฟังที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง recruitment and selection อีกสักตอนหนึ่งก็แล้วกันนะก่อนที่จะไปเรื่องอื่นครับ